ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยรอบปกติ และ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วิ่งรูดสาม เจาะ สามหก สามสี่ และ สามเก้า เม็ดเดียว สามเก้า ชุด สามตัว หนึ่งสามเก้า แปดสามศูนย์ และ ห้าสี่สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ